เอาแม่ขันเอาแล้ว แม่ขันเอาแล้ว <laughs> เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย ดูความน่ารักสองแม่ลูกนะครับ โอ้ย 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 แม่ขัน อย่าแล่นลูกหลา สิแล่นบ่ทันเขาได้ จักว่าแล่นจักว่ากลิ้งครับผม <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC ท่านผู้ชมแฟนคลับ ทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ บรรยากาศช่วงสายๆ นะครับ วันนี้เหมือนแต่เช้าเลยนะครับ ก็พาแม่ลูกนะครับ มาลงกินน้ำเล่นน้ำกันในช่วงเช้านะครับ ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจนะครับ ก่อนที่จะไปทำนากัน โอ้ ให้มากินน้ำ แต่ยังไม่กินนะครับ มาแวะข้างทางกินกอไผ่ก่อน ของโปรด อาหารโปรด โอ้โห ช่วงนี้บึกเลยนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ คนผอมได้ แต่ห้ามช้างผอมนะครับ นี่คือสโลแกนของกลุ่มของเรานะครับ <laughs> ช้างผอมไม่ได้นะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวคุณแม่ด่า นี่ เดี๋ยวคุณยายด่านะครับผม ผอมไม่ได้ <laughs> อ่ะ ลองกินน้ำก่อนลูกหลาเอ้ย โอ้ย ไปคุยกันนี่เฮ็ดหยัง แม่ขาน กินน้ำก่อนเร็ว เอิ้น พานางกับลูกมากินน้ำกันนะครับ ในช่วงเช้านะครับ โอ้ วันนี้กินน้ำดีเลยนะฮะ วันนี้ บรรยากาศอึมครึมอยู่นะครับ แต่ว่าแม่ขันกับลูกนี่กินน้ำดีมากๆ นะครับ ลงแล้ว ลงแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้ควานนะครับ แม่ขัน ลูกพายไปตรงไหน แม่ขันจะไปตรงนั้น <laughs> เกาะติดสถานการณ์ตลอดนะครับ เหมือนยังกับตังเมเลยนะครับ แม่กับลูกคู่นี้นะครับผม ถ้าผูกป่านี่ น่าจะนะครับ ผูกลูกมงคลน้อยเชือกเดียวก็ได้นะ เพราะว่าแม่ขันติด ลูกมงคลน้อยมากนะครับคงจะไม่หนีไปไหนนะครับผมก็เหมือน ที่ติดกับ พี่ชัยมงคลและก็ น้องบุญส่งนะครับ น้องบุญส่งนี่ยอมให้ นอนใต้ท้องแม่ขันได้เลยนะครับ รักบุญส่งมากนะครับ โอ้ยแต่ รักเชือกไหนเชือกนั้นก็ไม่รักควานหลายเลย <laughs> แปลกแปลกมากนะครับผม แปลกที่สุดเลยแม่ขันรักเชือกไหนนะครับ ก็ควานหลายเข้าใกล้ก็ยากๆนะครับผม
เออเปียกเปียก
ขานนอนลงขาน ถอยถอยลูกถอยไป ถอยไปถอยไป ถอยขานถอย ถอยไปแม่ เออมุดลงมุดลง โอ้ทำเหมือนประชดนะครับทำแบบนี้เหมือนประชดควานหลายเลยนะโอ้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 หาจังหวะโอ้ โอ้ เขาสิเล่นบ่ได้แท้บู๊ยเกียกขี้ตมระบาดนี้คุณพ่อคุณแม่เอ้ย โอ้ย โอ้เฮ็ดประชดอีก ดูดูดูนางทำประชดควานหลายนะครับผม นี่ บอกกันดีๆก็ได้อะ สงสัยจะว่าอย่างนั้นเนาะ ทำไมต้องขึ้นเสียง <laughs> โอ้ ไม่ให้ขึ้นเสียงไม่ได้นะครับ นางฟังแล้วนางไม่ค่อยอยากจะทำนะครับเราต้องขึ้นเสียงสูง โอ้ แน่ดูครับ ไปลงไปเออลงไปลงไปกินให้อิ่มกินน้ำให้อิ่ม ตัก เออเมื่อแต่หยอกกันอยู่หันละเด้อ กินบ่บ่กินกับมุดลง นอนลงนอนลงบอม เอ้ยเว้าง่ายใส่ฟัง พูดนะ จักน้อยก็เล่นกลครับแม่แม่ <laughs> มาเล่นน้ำด้วยกันนะครับนี่โอ้โหโอ้เอาดากถุยอีก เบ้ยตูด เบิ่งดากมีแตะขี้ดินระบาด เอา เบิ่งหางง้อปันแม่งอดบาด ทั้งสองเลยบาด อุ๊ก ปิ้ว ดัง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  ดัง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 เร็วเสียงหน่อยดังดังเร็ว ดังดังเร็ว เอ้ย ดังดังเร็ว เสียงดังดังเร็ว เสียงดังดังเร็ว เอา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 ละเว้ยเอาละวะเอาละเว้ย เอาแม่ขันเอาแล้วแม่ขันเอาแล้ว เอาแล้วเว้ย เอาละเว้ยดูความน่ารักสองแม่ลูกนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ขัน อย่าแลนลูกหลาสิแลนประท่านเขาได้ จักว่าแลนจักว่ากิ่งครับผม โอ้ยแม่ขันเอ้ยแม่ขัน ไม่รู้ว่าวิ่งหรือว่ากลิ้งเอาเนาะ โอ้ยรีบรีบรีบ ฟิว ไปแล้วผม เข้าบ้านแล้ว โอ้ แหมคงจะบอกว่า อย่าวิ่งสิแม่ตามไม่ทัน <laughs> โอ้ยแม่ขาดเอ้ย ปานปลากระป๋องปุ่มปุย ม้วนเมืองกึ่งครับ แม่ขันถอยมา เยอะ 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 น่ารักมากๆนะครับทั้งสองเชือกเลย ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ วันนี้มีความร่าเริงมากนะครับถ้าแม่ลูกเขาอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับผมเขารู้สึกว่า คลายเครียดได้เยอะแล้วก็มีความสุขมากๆสำหรับสองแม่ลูกนะครับ ความสุข ที่ได้อยู่ด้วยกันนะครับผม ให้ไปยืนกินเลยยืนกินถ่าเลย นี่ครับช่วงกลางวันนะครับเราก็จะเอาเข้าใต้ถุนบ้านนะครับ ตอนกลางคืนเราก็จะให้ แม่ขันและลูกนะครับ ออกมานอนข้างนอกนะครับผมเพราะว่าช่วงกลางวันอาศัย ไม่แดดนะครับแล้วก็ วันไหนที่มีฝนฟ้านะครับเราก็จะเอาเข้าในบ้านเหมือนเดิมนะครับ ดูครับเขาได้อยู่ได้กิน ด้วยกันทั้งสองแม่ลูกนะครับเขาจะมีความสุขมากๆนะครับผม โอ้ดูตอนนี้นะครับดูครับผม ใกล้เคียงกับแม่มากเลยนะครับ ดูไหล่นะครับดูไหล่ใกล้เคียงกับแม่มากๆเลยนะครับ ตัวโตยังไงคุณแม่ก็ยังรักและก็ยังหวง และก็ห่วงอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่คือ ความสัมพันธ์แม่กับลูกนะครับ ก็เหมือนคนเราเนาะ นี่ครับ เราได้อยู่ด้วยกันก็มีความสุขดี รู้จักหลักตัวเองด้วยนะครับแม่ขัน นี่ ครับถึงเวลาแล้วที่จะอยู่คนละหลักนี่เพราะว่าคุณพ่อ จะต้องไปทำนานะครับ ไม่ต้องบอกนะครับแม่ขันรู้เลยนะครับว่าหลักนี้คือหลักประจำของแม่ขันนะครับ แม่ขันรู้งานมากแล้วก็รู้จริงๆนะครับยอมรับเลยนะครับ เขาจะทำทุกวันนะครับ แม่ขันจะปกติทุกวันเขาก็จะมาอยู่หลักนี้นะครับ ถ้าเข้ามาในบ้านปุ๊บ เขาก็จะเข้ามาหลักของเขาเองนะครับ ไม่ต้องไปบอกไปจ้ำชี้จ้ำชัยอะไรมากมายนะครับเพราะว่าแม่ขันเขารู้ครับ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องแม่ขันเงิน ลูกพลายมงคลน้อยไว้ด้วยนะครับผมฝากเขาไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วยกันแชร์เยอะๆช่วยกันติดตามเยอะๆหน่อยนะครับเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจกับช่องพังขันเงินของเรานะครับผม เดี๋ยวคนหลายก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ รอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องพังขันเงินของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม